สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับดวงในช่วงวันที่ 4-15 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับซึ่งอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกดีพลังงานดีๆเป็นมงคลแก่ท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นชาวราศีพิจิกนะครับก็มาดูกันว่าการงานธุรกิจจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับในช่วงวันที่ 4-15 ธันวาคมนี้นะครับผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจ ของชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ราชินีถือเหรียญนะครับการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านที่จะมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จสู่เป้าหมายของรายได้รายรับผลประโยชน์ที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ส่งผลประโยชน์รายได้รายรับทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญนะครับก็จะการสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำต่างๆนะครับที่มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับได้รับโอกาสของการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนโอกาสระดับเงินเดือนที่เติบโตที่นำมาความ รุ่งเรืองนะครับหรือในธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามที่ได้รับการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับ ก็ไปต่อมานะครับอะไรที่เคย drop เคยช้าเคย ขาดสมดุลลงไปนะครับที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้พบได้เจอนะครับอะไรที่ดาวลงไปบ้างหย่อนยานในเรื่องของความมีชื่อเสียงหย่อนยานในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนหรืออะไรที่ขาดสมดุลลงไปนะครับสถานการณ์นั้นที่เคยชักช้าอะไรก็ตามจะทำให้มีการเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดียกระดับความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะด้วยบุญวาสนาด้วยโชคชะตาด้วยสิ่งที่ดีๆด้วยความพยายามกับการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้อะไรที่เคยเชื่องช้าก็สู่สภาวะของการเติบโตรวดเร็วต่อไปอะไรที่ขาดสมดุลก็กลับมาเติมเต็มชื่อเสียงที่เคยหย่อนยานขาดความน่านิยมน้อยลงไปบ้างก็กลับมา สู่การส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปและก็อาจจะไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมที่เคยรุ่งเรืองนะครับก็เป็นเส้นทางที่ เติบโต ขึ้นเรื่อยๆในทิศทางที่ พึงพอใจกับสถานการณ์อาจจะมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนด้วย3ดาบนะครับในช่วงนี้ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับก็จะมาจากสภาวะต่างสังคมก็ได้นะครับหรืออาจจะ จากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบกระเทือนในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาบั่นทอนจิตใจหรือเป็นอุปสรรคปัญหาในทางการงานบ้างนะครับอันนี้ก็ให้พิจารณาดูดีๆนะครับเพราะจะมีสถานการณ์ที่บางทีอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับชาว ราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกโดยตรงก็ได้แต่อาจจะเป็นกระทบกระเทือนใน ต่างสังคมต่างเพื่อนรอบข้างนะครับที่อาจจะมีปัญหาอะไรแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้เสียความรู้สึกมาถึงชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้เช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นผลกระทบอาจจะเป็นทางอ้อมก็ได้นะครับที่มากระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ สถานการณ์เกี่ยวกับตัวเราเองนะครับก็พยายามจะปล่อยวางนะครับอาจจะเป็นสภาวะทางสังคมอะไรก็ตามนะครับที่ถดถอยลงไปอะไรต่างๆก็ อย่าเก็บมาใส่ใจนะครับทำใจของเราให้นิ่งในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของเราไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ ใส่ใจอยู่กับธุรกิจ การงานหน้าที่ของเราด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น9เหรียญนะครับที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งกับผลตอบแทนผลได้รับเข้ามานะครับถ้าเราปล่อยวางในสถานการณ์ที่มันไม่เกี่ยวโยงกับเราแม้จะเป็นเรื่องของกระทบบ้างทางจิตใจก็ตามนะครับแต่มองโลกในแง่ดีที่สดใสเอาไว้นะครับแล้วก็ทุ่มเทกับการงานของเราธุรกิจของเราด้วยความมั่นคงด้วยความใส่ใจมองโลกในแง่ที่ดีสดใสอยู่เสมอนะครับ The Hangman นะครับอย่าไปมองตาม กระแสของสังคมนะครับที่บางทีกระแสของสังคมนั้นก็ส่งผลในทางลบให้กับเราได้เช่นกันหรือในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงอะไรก็ตามนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับก็จะเป็นสภาวะที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจถ้าเราไปคล้อยตามในสภาวะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมองในมุมที่แตกต่างมองในโลกที่สดใสนะครับคิดในแง่บวกเอาไว้นะครับอย่าไปมองในแง่เดิมๆที่มันส่งผลให้กระทบกระเทือนนะครับแล้วก็จะพบกับเส้นทางดีๆที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับซึ่งบางทีบางคนก็มองไม่พบกับเส้นทางที่ดีๆเพราะไปมองในสังคมไปมองในทิศทางที่เดิมๆที่ชาวโลกเขามองกันนะครับก็มีแต่ทำให้ ไม่สู่ความเติบโตนะครับมีแต่ทำให้ได้รับความเสียหายหรือกระทบกระเทือนนะครับเพราะฉะนั้น จึงต้องมองในมุมที่แตกต่างออกไปด้วยนะครับมองในมุมกลับมองในมุมที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวโลกเขามองกันก็จะพบต่างเซอร์ไพรส์ทางที่ดีๆเป็นจุดประกายให้เราพบกับความรุ่งเรืองกับความสำเร็จที่มีเข้ามานะครับอะไรที่มันอาจจะทำให้เราใช้สภาวะเดิมๆอะไรอยู่แล้วทำให้มัน พบกับความ drop ความ down ความเสื่อมถอยลงไปนะครับก็อาจจะมองในมุมที่แตกต่างออกไปบ้างก็จะทำให้สร้างโอกาสดีๆของความสำเร็จของความ รุ่งเรืองเข้ามานะครับเรียกว่าง่ายๆว่ามองในมุม มองในเส้นทางเหมือนที่แตกต่างนะครับแล้วก็ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ The Empress นะครับ อะไรที่เรียกว่าเป็นอริศัตรูไว้กับเราก็คือสิ่งที่ drop ที่ down ลงไปนั่นเองที่ขาดสมดุลลงไปนั่นเองนะครับที่จะเป็นสภาวะของ เป็นอริให้กับเรานะครับสิ่งนั้นถ้าเรารู้จักในการที่จะเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับมองในโลกที่สดใสมองในโลกที่แตกต่างความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งกับผลประโยชน์ผลได้รับให้เพียงแต่เรามีพลังแห่งความสดใส มองมุมดีนะครับก็ ทุกอย่างที่เกิดจากการทุ่มเท อย่างมีคุณค่านะครับการบริหารที่มีคุณภาพก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นบางท่านก็จะได้รับการพิจารณาในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอย่างที่กล่าวมานะครับไปสู่ทิศทางความมั่นคงหรือในธุรกิจที่ยกระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นผลทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเติมเต็มกับผลประโยชน์ผลได้รับได้ที่สร้างความมั่งคั่งอย่างถาวรอย่างระยะยาวนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ การบริหารที่มีคุณภาพหุ้นส่วนก็เป็น ทิศทางที่ดีนะครับเพื่อตรงข้ามก็การสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่เหมาะสมนะครับ และก็ในสถานการณ์ของ ความผูกพันในคนที่มีคู่มีชีวิตนะครับก็มีเป็นพลังของการสนับสนุนเกื้อกูลกันในทิศทางที่สร้างความมั่นคงให้เกิดการบริหารที่ดีนะครับที่ไปสู่ของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆอะไรสำคัญสำคัญก็ตามนะครับความมั่นคง The Emperor นะครับ บางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้ไปทำธุรกิจในต่างประเทศหรือไปรับหน้าที่ใน ตำแหน่งในต่างประเทศได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งเป็นโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มอบเลื่อนระดับความเติบโตเข้ามานะครับ3ใบนี้ออกมาติดต่อในทิศทางที่สำเร็จรุ่งเรืองนะครับทั้ง The Empress ทั้งราชาถือไม้เท้าแล้วก็ทั้ง The Emperor นะครับ ที่เป็นเส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับที่เกิดความสำเร็จมั่นคงและก็ผลประโยชน์ไป รายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับตลอดทั้งปีใน 12 เดือนนะครับแล้วก็การรุกคืบหน้าที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิม2ไม้เท้านะครับบางท่านอาจจะมีการเพิ่มศักยภาพในการขยับขยายนะครับมอง อะไรที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับที่จะให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองเป็นการรุกคืบหน้ากว้างขวางมากยิ่งขึ้นในข้ามน้ำข้ามทะเลไปสู่ต่างประเทศนะครับที่อาจจะมองถึงเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะติดต่อกับชาวต่างชาติในการทำธุรกิจหรือในเรื่องของการขยับขยาย ในการเพิ่มหรือทำธุรกิจใหม่หรือขยายต่อยอดธุรกิจเก่าให้เติบโตมากกว่าเดิมอาจจะหุ้นส่วนจากต่างประเทศนะครับเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนหรือบางท่านจะเป็นโครงการใหญ่ๆอะไรที่มีเข้ามากับการต่อสู้การแข่งขันที่คว้าโอกาสนั้นมาได้มาดำเนินการนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะว่าทั้ง The Emperor นี้นะครับแล้วก็อยู่ใน เรือนของ เกี่ยวกับถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับก็อาจจะเกี่ยวข้องได้ด้วยกับเป็นโครงการที่ท่านได้รับเข้ามาดำเนินการในช่วงนี้นะครับจากการทุ่มเทคว้าชัยชนะมา ได้รับโอกาสดีๆนะครับ ก็เป็นเส้นทางอะไรที่เป็นปัญหานะครับให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับสภาวะนั้นจะได้รับการตัดจบ นะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของ ปัญหาเดิมๆนะครับที่วกๆเวียนๆเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกต้องเจอนะครับสภาวะนั้นที่บั่นทอนในเรื่องของที่จะทำให้ไปสู่ความเติบโตนั้น เกิด ยากก่อนหน้านี้นะครับสภาวะนั้นจะได้รับการตัดจบนะครับกับการที่ท่านดูแลเอาใจใส่ด้วยการทุ่มเทด้วยความใส่ใจเปลี่ยนพยายามมาโดยตลอดนะครับที่มองถึงคุณค่าในการทุ่มเทก็เกิดความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับออกจากสภาวะปัญหา เดิมๆต่างๆที่เคยเจอนะครับแล้วก็ต่อไปนี้ท่านก็จะตะลุยในเรื่องของการงาน นะครับขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทมากยิ่งขึ้นมีออเดอร์มีมากมายมากขึ้นนะครับที่ทำให้มีการเร่งการผลิตในเรื่องของการทุ่มเทดูแลการงานที่อะไรที่ยังค้างปล่อยปละละเลยมาบ้างอะไรบ้างก็จะมีการตะลุยนะครับในการที่จะเดินหน้าแล้วก็ไปสู่ความรุ่งเรืองที่รออยู่อย่างสดใสต่อไปด้วยความเป็นเดอะซันนะครับที่รอ ต้อนรับกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่นะครับ จบปัญหาต่างๆที่มันเป็นปัญหาบั่นทอนทำให้ดอกไม้ดาวลงไปก่อนหน้านี้นะครับปัญหาเก่าๆจะได้รับการตัดจบแก้ไขแล้วก็บางทีโครงการสำคัญสำคัญก็เข้ามาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับก็สู่การเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับในรูปหลายรูปแบบและก็รุกคืบหน้าต่อไปกับความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่มีที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จและก็สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันกับความเติบโตความสำเร็จนั้นให้ป้องกันไว้อย่างหนาแน่นนะครับก็ทำให้ได้รับผลประโยชน์ผลรายรับอย่างต่อเนื่องนะครับระยะยาวตลอดทั้งปีตลอด 12 เดือนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆกับความสำเร็จแม้จะมีอะไรเข้ามาบั่นทอนบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะทางสังคมนะครับที่อาจจะ เป็นลักษณะดราม่าอะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเข้ามากระทบกระเทือนต่อชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบ้างนะครับหรืออาจจะมาสภาวะของเพื่อนฝูงก็ได้หรือเพื่อน ร่วมงานในองค์กรก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกรู้จักในการที่จะปล่อยวางในสถานการณ์ต่างๆและก็มองโลกในแง่ที่ดีที่สดใสมองในมุมที่แตกต่างนะครับก็จะพบกับเส้นทาง ที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีคุณค่านะครับทีนี้มาดูในเส้นทางการเงินนะครับ อย่างไรก็ตามเส้นทางผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นจะไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเพราะในเรื่องการงานนั้นนะครับบทสรุปในที่ดีก็คือออเดอร์ก็มามากมาย The Sun ขึ้นมาเป็นเส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ช่วงของการเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับมาดูในเรื่องการเงินนะครับว่ามีอะไรต้องรู้ต้องทำความเข้าใจหรือต้องป้องกันบ้างนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมาโอกาสดีๆทางการเงินนะครับเงินก้อนใหญ่ๆที่มีเข้ามาหรือในเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่ดินหรือเรื่องของรถที่มีเข้ามาบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับที่จะเป็นรายได้ตาเป็นในเรื่องเงินรายได้รายรับจากโครงการการงานนะครับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆอย่างที่กล่าวนะครับอาจจะเป็นโครงการที่ท่านคว้าในการแข่งขันนะครับอาจจะเป็นการประมูลอะไรมานะครับที่จะให้ท่านนั้นได้รับโอกาสเข้ามานะครับอาจจะเป็นโครงการที่สร้างผลประโยชน์มากมายโครงการในต่างประเทศนะครับที่ดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามาได้ด้วยเป็นโครงการสำคัญใหญ่ๆที่ส่งผลประโยชน์มากมายที่จะทำให้ท่านนั้นมีรายรับรายได้มาแปลสภาพเป็น บ้านเป็นรถได้เช่นกันนะครับกับผลประโยชน์ผลตอบแทนหากว่าใครที่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีบ้านมีรถอะไรก็ตามที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆกับผลประโยชน์รายได้มากมายนะครับมาแปลสภาพเป็นทรัพย์สินได้เช่นกันหรืออาจจะเป็นพลังแห่งความรักความเสน่หานะครับซึ่งอาจจะมีทั้งในเชิงชู้สาวก็ได้หรือในเชิงของมิตรภาพที่ดีๆความอบอ้อมอารีเมตตากรุณาปราณีนะครับจากความเคารพนับถือความศรัทธาอะไรกันซึ่งกันและกันหรือความถูกเรียกว่าถูกโฉลกถูกช่อง ต้องชะตากันอะไรก็ได้นะครับมีเมตตาโอบอ้อมอารีก็หยิบยื่นโอกาสทางการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเรื่องของบ้านของที่ดิน ทรัพย์สินต่างๆหรือเกี่ยวกับรถอะไรได้เช่นกันนะครับในความบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้กับผู้ที่อยู่ในความพึงพอใจเกี่ยวกับบุตรหลานอะไรก็ตามแต่นะครับหรือผู้ที่เป็น บุตรหลานบริวารอะไรที่มีความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะมีมอบโอกาสดีๆนะครับที่มอบเป็นของขวัญของกำนัลในช่วงปีก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือในเรื่องของ เกี่ยวกับบ้านที่ดินอะไรหรือในเรื่องเกี่ยวกับรถอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามาด้วยพลังแห่งความรักความเมตตาความอบอ้อมอารีที่มอบให้นะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะได้รับป้ายจะเด้งขึ้นมานะครับ1เหรียญนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่มีก็อย่างที่กล่าวนะครับโครงการใหญ่ๆสำคัญที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับและก็ในเรื่องของการมีโชคลาภสำหรับใครที่มีพื้นฐานของการมีเสียงดวงนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะรับกับเงินก้อนใหญ่ๆกับโชคลาภแบบฟลุกๆที่ท่านก็ จะได้รับความพึงพอใจเข้ามาที่สิ่งดีๆบุญบารมีของท่านนะครับเกื้อกูลเกื้อหนุนยื่นโอกาสดีๆมาให้ได้รับกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆตั้ง1ถ้วยแล้วก็1เหรียญนะครับเป็นโอกาสของทางการเงินทางทรัพย์สินที่จะเข้ามาเติมเต็ม ให้เกิดความรุ่งเรืองกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับและก็การพัฒนาเติบโตทางสายอาชีพนะครับทำให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาด้วยความรวดเร็วเติบโตมากกว่าเดิมนะครับจากเคยที่สร้างรายได้บางท่านอยู่ในแค่ระดับประเทศนะครับก็จะมี ดึงดูดเงินตราต่างประเทศเข้ามามากมายอย่างรวดเร็วหรือใครที่เคยมีรายได้น้อยนะครับรายได้ก็จะเข้ามาเติมเต็มมากกว่าเดิมอย่างรวดเร็วกับการพัฒนาในอาชีพสายอาชีพของท่านบางท่านก็มีโอกาสยกระดับงานอดิเรกนะครับที่เคยทำสนุกสนุกเล่นๆนะครับอาจจะยกระดับขึ้นมาเป็นอาชีพที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาคนว่างงานก็มีโอกาสนะครับที่ตั้ง1ถ้วยขึ้นมา1เหรียญขึ้นมาแล้วก็8ไม้เท้าขึ้นมาโอกาสของการได้รับโอกาสการได้มีงานทำต่อไปนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ของการได้รับเงินผลประโยชน์สู่การมีเงินมีทองทรัพย์สินต่อไปนะครับก็มีโอกาสดีๆแล้วก็ไปต่อมานะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ7ดาบขึ้นมาในทิศทางการเงินนะครับอย่าให้เข้าตำราว่า ได้ลาภเสียลาภนะครับพอไพ่ออกมาในลักษณะนี้ที่จะได้รับก้อนโตๆใหญ่ๆมาแล้วนะครับถ้าท่านไม่รู้จักในการป้องกันการเงินให้มีความปลอดภัยก็จะทำให้ท่านเสียลาภเสียเงินเสียทองทรัพย์สินออกไปได้เช่นกันนะครับเข้าตำราได้มาแล้วก็เสียไปนะครับพอ7ดาบขึ้นมาต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการป้องกันทั้งความเพ้อเรอของตัวเองอะไรบ้างก็ตามนะครับหรือในเรื่องของการปิดบ้านปิดช่องจอดรถจอดรถราอะไรก็ตามแต่นะครับไม่มีความระมัดระวังอาจจะมีพวก ลักเล็กขโมยน้อยหรือพวกโจรกรรมอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยและก็ในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินบัญชีอะไรต่างๆนะครับที่อะไรมีแอบแฝงซ่อนเร้นมีการจดจดจ้องจ้องอยากจะโยกย้ายถ่ายเททางการเงินหรือมีอะไรหมกเม็ดทางการเงินของท่านทรัพย์สินของท่านอันนี้ก็พยายามหมั่นตรวจสอบหมั่นใส่ใจนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับแล้วก็ท่านจะได้รับโอกาสในการที่จะดูแลให้มีชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้รับ การ ปกป้องการเงินของท่านทรัพย์สินของท่านให้มีความมั่นคงถ้ามีสถานการณ์ของการยักยอกอะไรกันเกิดขึ้นแล้วมีการดำเนินคดีอะไรนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในการที่จะเรียกคืนทรัพย์สินนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับกลับคืนมาได้ด้วยนะครับกับการได้ชัยชนะแม้แต่ถูกยักยอกไปก่อนหน้านี้แล้วท่านมาพบมาเจอแล้วก็มีโอกาสของการเรียกคืนใน เงินทองทรัพย์สินนั้นนะครับก็จะได้รับกลับมากับผลแห่งความชัยชนะนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีทางการเงินให้กับ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้นะครับที่มีทั้งในเรื่องของการ เสี่ยงดวงในเรื่องของการพลังแห่งความรักความเมตตาเข้ามาเติมเต็มทางการเงินทางทรัพย์สินนะครับแล้วก็ในเรื่องของการงานธุรกิจที่มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องและก็โครงการใหญ่ๆสำคัญแต่ที่ต้องระมัดระวังก็ไพ่ขึ้นมาคือ7ดาบเท่านั้นที่ขึ้นมาเตือนนะครับให้ระมัดระวังทั้งความปลอดภัยของตัวเองในความเผลอเรออะไรก็ตามแต่นะครับการไม่รอบคอบอะไรต่างๆนะครับก็ควรที่จะใส่ใจนะครับแล้วก็การหมั่นตรวจสอบในทางบัญชีทางอะไรก็ตามแต่ที่ให้ผู้อื่นดูแลอยู่นั้นไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยหรือไว้ใจจนมากเกินไปนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินที่นี่มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับว่าจะเป็นไปในทางใดนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมาเหมือนกันเหมือนเรื่องของการเงินนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมาใบแรกก็ความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางของความรักถ้าใครที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่นะครับความรักก็ดูแลด้วยความสุขแจ่มใสเบิกบานเติมพลังแห่งความรักเข้ามากันด้วยความรู้สึกที่ดีๆรักแห่งล้นเหลือรักแห่งล้นใจนะครับก็เป็นการดูแลด้วยความอบอุ่นแต่ถ้าใครที่ยังโสดหรือยังไม่มีรักก็มีโอกาสนะครับในช่วงนี้อาจจะได้พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันก่อนที่จะสิ้นวาระปี นี้นะครับที่จะต้อนรับปีใหม่ก็จะมีรักดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะครับ บางคนก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปถ้าไม่เกิดความรักขึ้นนะครับก็พกความรู้สึกดีๆอย่างมีคุณค่าหวังจะพบรักสักคนหนึ่งที่รออยู่เบื้องหน้านะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือคู่รักคู่สัมพันธ์ถ้าคู่ใดที่เคยดูแลอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างไรนะครับก็ยังดูแลด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าอย่างนั้นให้เดินหน้าสู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับจะรับการเยียวยาแก้ไขอกดาบนะครับไม่เป็นสิ่งที่จะมาบั่นทอนในความสัมพันธ์ในความรักความสัมพันธ์จะได้รับการใส่ใจในการที่จะคลี่คลายแก้ไขเยียวยานะครับแล้วก็ออกจากสภาวะปัญหานั้นนะครับแล้วก็ไปสู่การเติบโตปลิใบ แตกยอดออกดอกออกผลในความสัมพันธ์ต่อไปถ้าใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาใส่ใจในการที่จะมีคุณค่าซึ่งกันและกันเพื่อออกจากสภาวะและก็เจริญเติบโตในความรักความสัมพันธ์ต่อไปก็ออกจากสภาวะปัญหาแล้วก็มาปลูกต้นรักกันใหม่ในความใส่ใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับก็ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับแล้วก็ประสบของความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีมอบกิจกรรมอะไรที่ดีๆเข้าหากันทั้งคนคบและก็ใช้ชีวิตคู่นะครับ คนโสดก็มีโอกาสนะครับออกจากสภาวะของความไม่มีรักและก็เริ่มต้นของมีความผูกพันเข้ามานะครับแล้วก็เด็กถือเหรียญนะครับบางคนก็มีความพึงพอใจอยู่กับใครนะครับที่ยังไม่ได้สานต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นในการที่จะให้เดินหน้าสู่ความสำเร็จมั่นคงนั้นก็ยังเก็บความรู้สึกและก็มีความรู้สึกที่อยู่ในใจอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสที่ยังไม่มีความผูกพันขึ้นของคนโสดที่มีรักไกลก็ลักษณะเข้าลักษณะบางคนก็อาจจะเข้าลักษณะตำรายังแอบรักเขาอยู่ข้างเดียวนั่นเองนะครับก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปหวังว่าคงจะได้พบได้เฉลยเปิดเผยวาจาในความรู้สึกที่จะสานความสัมพันธ์ให้ประสบความสำเร็จสมหวังต่อไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนคนโสดที่ไม่พึงปรารถนาในเรื่องนี้นะในเรื่องความรักนะครับก็อยู่แบบสุขสดโสดสำราญเบิกบานใจแม้จะอยู่เพียงลำพังกับตัวเองก็ตามนะครับก็รักกับตัวเองก็มีความสุขอบอุ่นนะครับมีเวลาอยู่กับเหมือนกองเงินกองทองทรัพย์สินเงินทองนะครับก็กินอิ่มนอนหลับสุขสำราญเบิกบานใจถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องความรักในช่วงนี้นะครับก็ให้อยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่าไปก่อนก็จะดีนะครับถ้าใครเข้ามาสานให้เกิดความรักถ้าท่านไม่พึงปรารถนานะครับก็ให้อยู่แบบโสดๆมาตัดจบนะครับใครเข้ามาสร้างความผูกพันอะไรก็ตามเพราะอาจจะมีอะไรส่อแววนะครับที่จะส่งผลให้ท่านนั้นเจอกับรัก ที่เป็นเกี่ยวกับเสน่หาราคะหรือรักที่เป็นปัญหาได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นคนมีเจ้าของหรือมีอะไรที่ หวังในแอบแฝงในเบื้องหลังอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักตอนนี้คนโสดนะครับก็อยู่แบบรักกับตัวเองอย่างมีคุณค่าไปก่อนนะครับอะไรที่เข้ามาสร้างความผูกพันจะให้ท่านนั้นไปลุ่มหลงเสน่ห์ก็ควรที่จะตัดจบนะครับอย่าสานต่อนะครับให้ทุกอย่างมันสงบเรียบลงนะครับการตัดสินใจของท่านเป็นสิ่งสำคัญนะครับในช่วงนี้ของคนโสดที่ไม่พึงปรารถนารักนะครับอาจจะทำให้ท่านตัดสินใจยากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บางทีก็ไปเจอรักที่เป็นปัญหาตุ้มหลงพอลุ่มหลงแล้วก็บางทีอาจจะตัดสินใจถอนตัวยากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะครับอย่าให้เป็นปัญหายืดเยื้อนะครับถ้าท่านไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักอยากจะอยู่แบบโสดๆรักกับตัวเองก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับท่านเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็อาจจะมีใครเข้ามา หวังในเรื่องของอะไรที่แอบแฝงเบื้องหลังได้เช่นกันนะครับซึ่งอาจจะมาหว่านเสน่ห์นะครับให้ท่านลุ่มหลงด้วยเดวิลนะครับมาสร้างสถานการณ์ต่างๆให้ท่านไปคลั่งไคล้และก็บางทีถ้าท่านไม่คิดพินิจพิเคราะห์หรือตัดสินใจพลาดนะครับก็จะไป ลุ่มหลงกับเสน่หาและก็ถอนตัวยากได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคนโสดในช่วงนี้ถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักนะครับแต่บางคนก็มีโอกาสนะครับถ้าไว้ใจในเรื่องของการที่จะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสในการที่จะพบรักที่ดีๆเข้ามาได้เช่นกันนะครับที่จะเริ่มต้นก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้พบกับรักที่ดีๆเจริญเติบโตแตกใบปลีดอกออกผลในผลของความสำเร็จในความรักได้เช่นกันนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงวันที่ 4 ถึง 15 ธันวาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ